มากิน
มาขึ้นมาขึ้นขี่คอเลย ขี่คอเลย
กินกิน
โอ้ขึ้นขึ้น
มามากินตุ๊บก็บ้านนะจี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 
เออ ขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียว
ท่านเกล
ขั้นเขียวอันนี้อะไร ตัวอะไร
ตาย
กระต่าย
ยังไง
ตาย
จีจีตาย
กระต่าย
แต่ตั้งก็บอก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 
ขั้นเขียวเออเออ
ดักนะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย
วาย
มึงมาเข้าไป เข้าไป
ขี่คอเลย ขี่คอเออเอาแฮกเออ
เราตกดา
คุณแม่เขาขึ้นอยู่บนนะเขาขี่กันบนไปไหมลุกลุกขึ้นไปเออ
โอ้โอ้ยโอ้
อืม
คันเขียว
ที่ไป
โอ้ยโอ้ยฟอนท่าไหนวะ
เออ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 
เอาฉีดยาฉีดยา ฉีดยาเร็ว
อยู่ใต้เย็น เย็นขอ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 
เย็นเออ เย็นบ่
ว้า
บ้าอ่าอ่าดูดูนะกลับอ่ะ
โอ้
Oh no!
โอ้ย
No!
โอ้ยเจ็บ
No! Oh no!
โอ้ยเจ็บ
Wait, wait, wait. เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบนุ่นเหยียบนุ่น
คันแขว
เหยียบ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 
เออโอ้ยปวดขาโอ้ย
โอ้ เจ็บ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 
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะเหยียบขาเหยียบขาอ่ะเหยียบโอ้โอ้ยเจ็บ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 
ถอยถอยถอย
อ่ะถอยถอยถอยเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ไป ไป
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
กัน
น้องเพชรมานอนน้องเพชรมานอนที่นี่
ถอยไปเจ็บ
โอ้ยน้ำสิบขวบน้ำสิบขวบน้ำสิบขวบ
อ่ะน้องพลอยมาเหยียบเร็ว
มาเหยียบน้องพลอยมาเหยียบให้พี่เพชรเร็ว
มาเหยียบมาเหยียบเร็ว
เหยียบให้น้องเพชรเร็ว
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
อ่ะนวดนวดติเออนวดนวดเหยียบ
โอ้ยเจ็บโอ้.
เออเออ
เจ็บ
ลุก
อายุอายุลุกลุกลุกอาลุกลุกอื้อเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันอ่ะอ่ะ
ลุกลุก โอ้ยลุงเหยียบโอ้ยลุงเหยียบกับขี้แตกพันตัว
โอ้เจ็บ
เก็บไหมคะ เก็บไหม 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 เก็บไหม
ไป
เออลุก
ลุก.